เขาคนนั้นอยากบอกอะไรคุณ ห้าใบค่ะ เขาคนนั้นนะคะ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ หากเขาเป็นคนในอดีตของคุณนะคะ มีคิด คิดนะคะ ที่อยากจะกลับมานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบสำหรับเขานะคะ มีความ perfect นะคะ คุณดีนะคะ ดู perfect นะคะ คุณดูมีออร่าหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เขาเขาเหมือนแบกรับความรู้สึกของเขาไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้บอกความรู้สึกนี้ให้กับคุณได้รับรู้นะคะ เขาอยากจะมอบสิ่งที่ถูกต้องนะคะ สิ่งที่ดีให้กับคุณนะคะ หรือเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ และตอนนี้เหมือนคุณไม่ได้สนใจเขานะคะ ดูเชิดเชิดใส่เขานะคะ